วอกวีวอกวี วันนี้เราจะมา เขาเรียกว่าอะไรนะวันนี้เราจะมาทำอะไรนะ
ฮะ
วันนี้เรามาทำอะไรนะ
ช่วยแชร์
show and share นะครับผม
เหมือนกันด้วย
คนอื่นเขาเข้าไปหอประชุมหมดแล้วนะแต่ว่าเรายังอยู่ที่เดิม
เราต้องไปลงทะเบียนก่อน เขาปิดแล้วมั้ง
จริงเหรอ
จะ
ยัง9 โมง
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ยังไม่ถึง9 โมงเลยแต่เฟิร์มแต่งตัวประมาณ
9:58แล้ว
แต่
8 โมง
เฟิร์มแต่งตัวประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ จริงๆวันนี้เขาเสร็จตั้งแต่7 โมง
ก็คิดว่า8 โมงตรงไง
ใช่
ก็เลยตื่นก่อน
เฟิร์มหน้าขอลอยไหม
ฮะไม่นะ
หน้าขอลอยไหม
ก็ติดอยู่กับคอนะ
อุ้ยทำไมดูในกระจกหน้ามันลอยๆไงไม่รู้อะ
ไม่เลย
เขาให้ลงทะเบียนยังไงอ่ะ อ๋อโอเคอุ้ย